ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ลุยสานแชนแนลครับ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วกับครูกอล์ฟครับ ในช่องลุยสานแชนแนลนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเป็นการจำลองนะครับ เม็ดฝนนะครับ จำลองเม็ดฝน ซึ่งต้นไม้ของเฮานะครับก็ <coughs> อันนี้ตัดได้หลายรอบนะครับ ตัดได้หลายรอบ ซึ่งต้นก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับเนาะ ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันว่าปีนี้นะครับ เห็ดสิออกให้เฮาเห็นบ่นะครับ ซึ่งลงเชื้อไปอยู่สี่ชนิดด้วยกันนะครับ ก็เป็นเห็ดระโงก เห็ดเผาะ เห็ดก่อ เห็ดไคนะครับ เห็ดระโงก เห็ดเผาะ เห็ดก่อ เห็ดไคนะครับ ต้นนะครับก็สิได้ประมาณเกือบ 3 นิ้วแล้วนะครับเนาะ บางต้นก็สิ 3 นิ้วแล้ว ความสูงของเขานี่ทะลุแล้วนะครับ ทะลุโดมแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้ตัดไปประมาณเกือบ 10 รอบแล้วนะครับ เกือบ 10 รอบแล้วนะครับ ใบของเขาสีเขียวนะครับ เขียวงาม เขียวมันนะครับเนาะ อันนี้เร่งปุ๋ยนะครับ โดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ก็ปลูกได้ปีเศษนะครับ ปีเศษ ซึ่งต้นยางนานะครับสิให้ผลผลิตนะครับ หรือให้เห็ดได้นะครับ สิอยู่ประมาณ หลังจากปลูกนะครับ หลังจากปลูกจากต้น 60 เซนนะครับเนาะ 30 เซน 60 เซนนะครับ หลังจากปลูกลงดินแล้วนะครับ ต้นขนาด 3-4 นิ้ว หรืออายุประมาณเกือบ 3 ปีนะครับ 2 ปี เกือบ 3 ปีนะครับ ก็จะได้ผลผลิตนะครับ อันนี้ก็เป็นการให้น้ำนะครับ เป็นการให้น้ำนะครับ โดยใช้สปริงเกิลครับ ในการพ่นนะครับ พ่นลงมานะครับ เหมือนกับฝนนะครับ เหมือนกับเม็ดฝนนะครับ 3 มื้อให้เทื่อนะครับ 3 มื้อให้เทื่อ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอาทิตย์ละเทื่อนะครับ ซึ่งต้นไม้พวกนี้นะครับ จะเป็นการ อาศัยนะครับ เชื้อราไมโครไรซานะครับในการเจริญเติบโต พวกนี้ถ้ามีเชื้อเห็ด นะครับ หรือเชื้อไมโครไรซานี่ นะครับจะเฮ็ดให้ต้นไม้นี่เจริญเติบโตได้ดีนะครับ งอกงาม นะครับ ซึ่งสรรพคุณของ เชื้อราไมโครไรซานะครับก็จะเป็นการย่อยสลาย นะครับย่อยสลายสารอาหาร นะครับที่ต้นไม้นี่บ่สามารถย่อยได้นะครับ ย่อยสารอาหารแล้วก็ จ่ายอาหารนะครับให้กับต้นพืชนะครับ แล้วก็พืชนี่ก็จ่ายอาหารขึ้นมาให้กับเห็ดนะครับ นั่นก็คือ เชื้อเห็ดไมคอไรซานะครับ ซึ่งในกลุ่มประเภทของ ไมคอไรซาก็จะมีเห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดก่อเห็ดไคนะครับ โดยตระกูลนี่นะครับเนาะ นี่แหละครับ เจริญเติบโตได้ดีเลยงามเลยนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับหรืออยากจะสอบถามนะครับในเรื่องของการปลูกยางนานะครับแล้วก็ ลงเชื้อเห็ดนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ เบอร์ 090 นะครับ 910 1990 นะครับ อีกเทื่อนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์ 090 นะครับ 910 1990 นะครับ หรือทาง LINE นะครับ ID LINE ก็จะเป็น 090 910 1990 นะครับสิเป็น ID LINE นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ นะครับ ส่วนทางพุ่นนะครับทางพุ่นก็จะเป็นพวก เชื้อเห็ดตับเต่านะครับซึ่งลงกับต้นสะแก นะครับ เดี๋ยวก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเบิ่งเรื่อยๆนะครับซึ่งโดมอันนี้นะครับก็ได้ควบคุมอุณหภูมินะครับ ควบคุมอุณหภูมิอยู่นะครับเนาะ ถ้ามันอากาศร้อนเกินไปเฮาก็พ่นน้ำนะครับ มันจังสิได้ความชุ่มชื้นเนาะครับเนาะ ครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ในเรื่องราวเกี่ยวกับ เห็ดเชื้อเห็ดนะครับ ผู้ใดอยากได้เชื้อเห็ดนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวสิให้ไว้ใต้คลิปนำ นะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับช่องลูกอีสาน Channel กับครูกอบนะครับ มื้อนี้ก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง นะครับว่า ต้น ยางนาของเฮานะครับ ใหญ่ไปถึงใดแล้ว นะครับ บางคนก็รอและติดตามอยู่ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับช่องลุยสานชาแนลกับครูกอล์ฟครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ